เอาละครับทุกคนได้เวลาที่เราจะมาดูตู้อาทิตย์นี้แล้วนะครับทุกคนว่าน่าสุ่มไหมน่าเปิดหรือเปล่านะครับแน่นอนว่าตอนนี้เซิร์ฟปิดอยู่ ซึ่งจะปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับสิบสองชั่วโมงเต็มๆนะครับแต่ตอนนี้เราได้ข้อมูลเรื่องของตู้ที่จะเข้ามาแล้วนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละตู้เนี่ยมันคือตู้ดักเพชรทั้งนั้นเลยนะฮะเปิดด้วยอย่างนี้ไปก่อนเลยนะครับทุกคนเพราะว่าแน่นอนว่า Anniversary เนี่ยทุกคนมันใกล้เข้ามามากๆแล้วนะครับทุกคนถ้าจะให้พูดกันตามตรงนะครับ Anniversary อีกแค่สิบวันเท่านั้นนะครับจากวันที่ผมทำคลิปก็คือวันที่สิบสี่พฤษภาคมเนี่ยแหละวันปิดเซิร์ฟนะครับทุกคนบอกเลยว่าจุดนี้นะฮะทุกคนเพชรเนี่ยสำคัญมากๆแล้วนะครับทุกคนมันจะได้น้อยลงแบบฮวบเลยจุดนี้คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะทุกคนจนไปจนถึง Anniversary เนี่ย มันจะค่อนข้างให้เพชรน้อยมากๆแล้วนะครับดังนั้นการจะใช้เพชรต่างๆเนี่ยระวังกันเป็นพิเศษนิดนึงนะครับในจุดนี้ไปเริ่มดูกันเลยนะครับว่ามีตู้อะไรมาใหม่บ้างนะครับก่อนอื่นเลยก็จะมีตู้นี้นะครับตู้ Limited Revival นะครับทุกคนเป็นตู้ที่ ให้ผมพูดกันตามตรงเลยทุกคนนี่คือตู้ดักเพชรชั้นดีเลยนะครับถามว่าเพราะอะไรนะฮะเพราะว่ามันใส่หนึ่งในตัวละครที่เรียกได้ว่าเก่งอันดับต้นๆเลยนะครับนั่นก็คือโกฮังทรังส์นั่นเองนะครับนี่คือตัวละครที่ดีมากๆของปีนี้นะครับมีสองชีวิตคือทำอะไรได้หลากหลายมากๆนะฮะ combo ก็ยาวทีมก็ดี future เนาะนะครับอันนี้คือตัวละครที่ดีมากๆนะฮะแต่ถามว่าตู้นี้ดีหรือเปล่านะครับทุกคนคำตอบเลยคือเราไปดูตัวในตู้ก่อนนะฮะก่อนอื่นเลยตู้เนี่ยจะเป็น Double C Power อยู่แล้วทุกคนได้ หนึ่งพันสองร้อย เนาะนะครับแล้วก็ทุกรอบที่ multi เนี่ยจะได้การันตีหนึ่ง Sparking นะครับนี่นะครับราคาของตู้ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเริ่มที่ห้าร้อยนะครับทุกคนรอบแรกสุดเนี่ยลดราคาให้นะครับแล้วก็จะเป็นพันพันแล้วก็รอบที่สี่เนี่ยฟรีนะครับแล้วก็พันพันพันนะครับแล้วก็จะจบ step ไปวนใหม่นะฮะอันนี้ก็คือรวมกันทั้งหมดเนี่ยคือเท่าไหร่ สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อยนะครับ ห้าพันห้าร้อย เพชรเพื่อที่จะจบตู้นี้นะครับทุกคนแต่ว่าคือเอาจริงๆอ่ะจบตรงไหนก็ได้ทุกคนไม่สำคัญที่จะไปต่อเลยนะฮะเพราะว่าหลังจากหลังจากรอบฟรีแล้วเนี่ยมันพันพันพันหมดแล้วนะครับก็ไปดูตัวในตู้กันก่อนนะครับก่อนที่จะพูดอะไรไปมากกว่านี้นะฮะหนึ่งเลยคือที่ผมต้องบอกนะครับทุกคนนี่คือตู้ที่มี feature สิบสี่ตัวนะครับทุกคน แล้ว feature เนี่ยไม่ใช่แค่ตัว แอล เอฟ นะฮะ feature เนี่ยจะเป็นตัว Sparking ด้วยนะครับ จะเห็นว่าทุกตัวเนี่ยมันแชร์ rate กันที่ ศูนย์จุดห้า รวมถึงตัว แอล เอฟ ด้วยนะครับทุกคนอันนี้หมายความว่าไงหมายความว่ามันมีโอกาสที่จะได้ทุกตัวเท่าเทียมกันหมดทุกคน แล้วการที่ตัว Sparking มันมีถึง สิบ ตัวเนี่ย สิบ จาก สิบสี่ เนี่ยทุกคน โอกาสที่เราจะได้ตัว แอล เอฟ เนี่ยน้อยมากๆนะครับ สี่ ใน สิบสี่ นะฮะ ดังนั้นเนี่ย เท่าที่ดูแล้วเนี่ยทุกคนคือตัว Sparking แต่ละตัวเนี่ยโอเคแน่นอน Android สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ย สิบเจ็ดเนี่ยดีนะครับ สิบแปด เฉยๆเนาะแล้วก็ b d e l Android สิบหก เนี่ยคือไม่ได้เล่นและแน่นอนนะครับ Golden Frieza นี่ไม่แล้วโกฮังตัวนี้ไม่นะครับทุกคนโกคูตัวนี้เป็นตัวสำรองที่ดีมากๆนะครับ buff Beast ก็ได้นะครับแล้วก็บาร์ด็อกนี่ก็เป็นตัวสำรองที่โอเคมากๆนะครับทรังตัวนี้ไม่มีอะไรปังก็เป็นตัวสำรองที่ดีนะครับก็ส่วนใหญ่พวกตัวเซนไคในตู้จะเป็นตัวสำรองที่ดีทั้งนั้นนะครับแต่ตัว แอล เอฟ มาดูกันนะครับสี่ตัวกลางนะฮะ แน่นอนว่าตัวที่สุดตัวที่ดีที่สุดคือไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับซูเปอร์ไซย่าโกฮังกับทรังส์เนี่ยอันนี้คือตัวที่ได้ไปนี่คือ W นะครับ W ตัวใหญ่ๆเลยนะฮะเพราะว่าออกยากมากนะครับหนึ่งในสิบสี่เท่านั้นนะฮะแล้วก็จะมีโกคูทีออฟไมตัวนี้ก็จุดนี้แทบจะเล่นไม่ได้แล้วนะครับทุกคนคือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเน้นความถึกอะเนาะแล้วก็ในจุดนี้มันคือด้วยความว่าตัวมันค่อนข้างเก่าแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยถึกละเป็นตัวละครที่ combo ได้ยาวการ์ดเขียวดีแต่ว่านั่นแหละนะครับสีเหลืองมูวี่มันมีตัวอื่นมาแทนแล้วอย่างบีสโกฮังนะครับ Android สิบเจ็ด ก็เป็นตัวที่ดีขึ้นมากๆนะครับเป็นตัวที่ดียังไงก็ดีอย่างนั้นนะครับเนื่องจากว่าได้เพิ่งได้ Equipment ของตัวเองไปด้วยนะครับก็ทำให้ภาษีดีขึ้นมากๆรวมถึงว่าทีม Universe Lab กำลังจะมาในช่วง Anniversary ด้วยนะครับ Android สิบเจ็ด ก็จะค่อนข้างมีประโยชน์มากๆหน่อยนะฮะในช่วงนี้ส่วนคู่นี้คู่โกคูบูเบจิต้าบลูเนี่ยไม่ค่อย work แล้วทุกคนถึงแม้ว่าจะได้เซนไคไปนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเล่นยากนะครับก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นตัวสำรองมากกว่านะครับสำหรับตัวนี้เนาะก็ตามนี้เลยครับตัวในตู้ทั้งหมดนะผมไล่บอกความสามารถความดีของแต่ละตัวไปแล้วนะฮะถามว่าน่าสุ่มไหมนะครับอันนี้คือคำถามที่ผมมีในใจอยู่แล้วทุกคนคำตอบคือไม่น่าสุ่มเลยสักนิดเดียวนะครับทุกคนคือมันเป็นตู้ล่อทุกคนมันเป็นตู้ล่อให้เราแบบคนที่อยากได้โกฮังทางส์นะทุกคนเพราะผมก็เป็นในหนึ่งคนที่ไม่มีโกฮังทางส์เหมือนกันนะฮะแต่ผมก็คงไม่ลงตู้นี้แล้วนะครับทุกคนมันไม่คุ้มละนะครับถึงแม้ว่าโกฮังทังจะเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับแต่ให้เราไปเสี่ยงวัดดวงกับตู้เนี้ยแล้วคิดดูว่าเราคือได้ตัวอื่นอย่างเงี้ยแทบจะไม่มีประโยชน์เลยทุกคนเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะได้ตัว Sparking ธรรมดานี่คือแบบเกลือสุดๆนะครับดังนั้นคือตู้นี้คือตู้ดักเพชรของจริงเลยทุกคนเอาจริงๆอะนะไอ้ตู้คอนเซปต์ไอ้ Limited Revival เนี่ยทุกคนมากี่ทีกี่ทีเนี่ยแทบจะเกลือตลอดนะฮะทุกคนเป็นตู้ดักเพชรแทบจะตลอดนะฮะเพราะว่าคอนเซปต์ของตู้นี้คืออะไรหลักๆคือแค่การที่เขาต้องการจะเอาตัวละครเก่งๆตัวหนึ่งอะนะครับมาเพื่อหลอกให้คนสุ่มแค่นั้นเองนะฮะรอบก่อนเนี่ยจะเป็นโกเทนคูสนะครับซูเปอร์ไซย่าสามโกเทนคูสซึ่งเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับมาในรูปแบบ pattern นี้แหละนะฮะทุกตัวในตู้เกลือหมดนะครับยกเว้นตัวนั้นตัวเดียวนะฮะก็มันเป็นวิธีการขายของบันไดเขาแหละนะครับทุกคนก็คือเอาตัวที่ คือเขารู้อยู่แล้วว่ามันเก่งอะเอามาใส่ตู้เกลือให้ลอง <laughs> แค่นั้นแหละนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมลองสุ่มขำๆดูตรงนี้ในเว็บเนี่ยมันมีให้ลองสุ่มนะครับ Summon Simulator นะฮะเดี๋ยวผมลองดูว่าผมได้อะไรบ้างนะทุกคนนะเริ่มเลยนะฮะ โอเคนี่คือ multi แรกของผมนะฮะทุกคน <laughs> ฮีโร่ Extreme ล้วนไหน เอส พี วะเนี่ยโอเค โอ้โหทุกคนนี่คือรอบสองนะฮะไม่มีอะไรเลยรอบสามโอเคได้หมายเลขสิบเจ็ดครับอันนี้คือค่อนข้างดีอยู่เนาะ มาดูกันว่าผมกดกี่ทีถึงจะได้ถึงจะได้โกฮังทังนะทุกคนนี่คือสี่ละนะครับอ่ะห้า โอเคหก <laughs> ยังไม่มาเจ็ด แปดโอเคเฮ้ยแปดว่ะทุกคนอันนี้คืออ่ะเอางี้ดีกว่าทุกคน อย่าเชื่ออะไรในเว็บเลยนะฮะแปดนี้ไม่ไม่มีทางนะฮะสำหรับผมนะ <laughs> ก็ตามที่เห็นเลยทุกคนคือเอาเอาถ้าให้ให้ตอบสั้นๆคือ ไม่ควรสุ่มแล้วทุกคนมันใกล้ anniversary มากๆแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าโกฮังทังจะเป็นตัวละครที่ดีมากๆก็ตามนะครับโอเคไปดูที่ตู้ต่อไปกันเลยนะครับมันจะมีตู้ที่เราสุ่มได้อีกตู้หนึ่งก็คือตู้ Ultra Rising นะครับกลับมาแล้ว ยู วี บี นะครับ Ultra Vegito Blue นั่นเองนะครับก็จุดนี้คือผมไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ Equipment Platinum กับตัวละครนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าปีนี้ก็เหมือนเปิดด้วย Future ตัวละครนี้ก็อาจจะมีสิทธิ์ได้ Platinum Equipment ก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่าเท่าที่ให้ผมแนะนำได้นะทุกคนผมคิดว่ารอให้ Platinum Equipment มันมาก่อนก็ค่อยสุ่มก็ยังไม่เสียหายนะฮะทุกคนคือจุดนี้ตัวเขาเองเนี่ยคือยังไม่มีบทบาทในการ พี วี พี ขนาดนั้นนะครับทุกคนเอาไปก็จะฝืนๆนิดนึง damage หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้าง ไม่แรงเท่าที่ควรละนะครับก็ตู้นี้ง่ายๆเลยนะครับข้ามก่อนนะครับทุกคนเพราะมันวนมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะตู้ Ultra Rising นะครับอีกตู้หนึ่งก็จะเป็นตู้ Super Saiyan สอง โกฮังนะครับหนึ่งในตัว Ultra ที่ออกแบบมาได้โกงที่สุดในเกมนะครับแล้วก็แทบจะไม่เคยหายไปจาก meta เลยนะครับตัวละครนี้ดีมากๆนะฮะแต่ในจุดนี้ก็เช่นกันนะครับทุกคนไม่ได้มีอะไรพิเศษเนาะไม่ต้องไม่ได้ต้องรออะไร Platinum Equipment ก็คงยังไม่มาง่ายๆหรอกตัวนี้ใหม่มากๆนะครับ ผมว่าตัวนี้คือถ้าอยากได้จริงๆดองรอไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันวนมาอีกนะฮะเราเก็บเพชรทั้งหมดตอนนี้ไปลง Anniversary ก่อนนะฮะก็คือสรุปง่ายๆตู้ Ultra สองตัวเนี่ยทุกคนคือข้ามไปเลยนะครับข้ามได้ง่ายๆเลยเนาะอันนี้คือ ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเพราะว่าตู้ Ultra มันวนเรื่อยๆอยู่แล้วทุกคนมัน ยังไงเดี๋ยวมันก็มาอีกนะฮะอดใจรอกันก่อนนะครับเพราะแน่นอนว่า Anniversary สิบวันเท่านั้นเนี่ยเรายังไงเราก็ต้อง รอไปสุ่มพวกตัวพวกนั้นก่อนนะครับตัวพวกนั้นก็จะเก่งกว่าตัวพวกนี้พอสมควร เลยแหละนะครับเพราะว่าตัวพวกนี้ก็เก่ามากๆแล้วนะฮะตราบใดที่ยังไม่ได้อะไรพิเศษ ยู วี บี เนี่ยเป็นพิเศษเลยนะครับ เก่าเป็นพิเศษ โอเค ต่อไปก็จะเป็นตู้ Super Master Pack นะครับทุกคน ตู้นี้เป็นตู้ที่ คือมันจะอยู่ถาวรเลยนะครับทุกคน เป็นตู้ที่เขาอัปเดตแล้วนะครับ ไอ้ Master Pack เนี่ยมันจะจริงๆมันอยู่ มีมีอยู่มาตลอดแหละนะฮะทุกคนมันจะอยู่ตลอดกาล ซึ่งเราจะเห็นว่าเวลาที่ตู้นี้อยู่ก็คือรู้สึกว่าจะเป็นพันชั่วโมงนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่นะฮะ ไม่ใช่พันชั่วโมง พันหกร้อยกว่าวันนะครับ ก็คือเอาง่ายๆคือมันถาวรแหละนะฮะ ก็เป็นการอัปเดตใหม่ของตู้ Super Master Pack แล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันเจ็ดแล้วนะฮะ จะมีการเพิ่มตัวละครเข้ามาเพียบเลยนะฮะ เท่าที่เห็นนี่คือมีโกคูบาด็อกนะครับ มีคู่อ่าซูเปอร์เบจิโต้มีคู่โกจิต้าบลูแล้วก็มีซูเปอร์หมายเลขสิบเจ็ด มีโกฮังบีสนะฮะ ก็ เป็นตู้ที่ดีขึ้นมากๆนะครับ ทุกคนดู line up ซะก่อนนะฮะ บอกเลยว่าตู้นี้เด็ดดวงมากๆนะฮะ แน่นอนที่สุดเลยนะครับ ทุกคนสิ่งที่ผมต้องเตือนก่อนอะไรเลยนะครับ แน่นอน line up มันดูดีดีเวอร์มากทุกคน แต่ผมอยากให้ลองดูตัวเลขตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับทุกคน โอกาสที่เราจะได้ตัวละครพวกนี้นะครับ โอกาส drop ของมันเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์
What? What the
อันนี้คือน้อยมากนะทุกคนนะนะครับ คือ line up มันเวอร์จริงนะฮะ คือมีซูเปอร์เบโตอ่าโกจิต้าบลูเนี่ยนับปะ ซูเปอร์เบบี้สองอ่ามีสุดเทพซูเปอร์เบจิต้าด้วยซูเปอร์หมายเลขสิบเจ็ดโกคูโกคูบาด็อกบิสโกฮังโอ้โห แต่ละตัวทุกคนคือแบบ เป็นตู้ที่ดีมากๆนะฮะ แต่ว่าข้อดีของตู้นี้คืออะไรทุกคนทำไมมันถึง rate ต่ำขนาดนี้นะฮะ เพราะว่าคอนเซปต์ของตู้นี้คือนานๆทีเราจะได้ตั๋วมาสุ่มฟรีนะฮะทุกคนคอนเซปต์ของ เหมือนเหมือนประมาณว่า Adventure ครบมีทำ mission ครบเนี่ยเราจะได้ตั๋วนี้มาสุ่มนะฮะทุกคนดังนั้นเราจะเรียกไกลๆว่าตู้นี้เป็นตู้ฟรีก็ได้ทุกคน เพราะว่าหลักๆแล้วคือผมไม่แนะนำให้ใครไปเปิดเล่นหรอกนะฮะเพราะว่ามันหมดสิทธิ์นะครับก็รอได้ตั๋วแล้วค่อยไปสุ่มแค่นั้นเองนะครับดังนั้นอันนี้ไม่ใช่ choice ที่ยากอยู่แล้วนะครับเราคงไม่ไปยุ่งกับมันอยู่แล้วนะฮะเช่นเดียวกับอีกตู้หนึ่งก็คืออ่า Start Dash Summon นะครับทุกคนไอ้ตู้เนี้ย มันจะเป็นตู้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับทุกคนมันเข้ามาเวลาผู้เล่นใหม่เข้ามาสมัคร ไอ ดี เข้ามาเนี่ยไอ้ตู้นี้จะอยู่หนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงนะครับก็ตู้นี้หน้าตาคล้ายๆตู้เมื่อกี้แหละนะครับ line up น่าจะเหมือนกันเลยเออใช่เหมือนกันเลยนะฮะแต่ rate จะดีกว่าหน่อยเพราะว่ามันเป็น ศูนย์จุดสอง ใช่ไหมคือถามว่าถ้าผู้เล่นใหม่เข้ามานะครับ อยากสุ่มตู้นี้ผมว่าก็โอเคนะถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับแล้วจะเห็นถ้าเห็นตู้นี้นะก็มีแค่ผู้เล่นใหม่เท่านั้นแหละที่จะเห็นใช่ไหมก็สุ่มได้ทุกคนเพราะมันเสียรอบละพันมันสุ่มได้แค่สามครั้งแล้วมันมีการันตี แอล เอฟ ด้วยนะครับการันตี แอล เอฟ ทุกครั้งที่เปิดนะฮะถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมว่าเปิดไปเลยนะครับอันนี้คุ้มเพราะว่า เราก็สุ่มๆได้ แอล เอฟ ไปก็อาจจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้นะครับอันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่เท่านั้นเนาะทุกคนเนาะอ่ะเรามาสรุปกันอีกครั้งนะครับทุกคนแน่นอนว่าตู้นั้นก็ตู้ใหม่ที่มาก็จะมีตู้นี้นะครับ Limited Revival นะครับตู้ Ultra Rising นะครับ ส่วนตู้ Super Master Pack เนี่ยก็เป็นตู้ถาวรไปนะครับกับ Star Dash อันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่เท่านั้นนะฮะตู้อื่นก็ยังอยู่นะครับ Goku นะครับในอาทิตย์นี้ยังเป็นคูณสองอยู่หรือเปล่านะครับยังเป็นคูณสองอยู่นะฮะก็ แต่จริงๆก็ไม่น่าเปิดแล้วนะครับอ่ะ <laughs> อันนี้ก็ไม่น่าเปิดแล้วนะฮะแล้วก็มีตู้ไดมะทั้งหลายก็ยังอยู่เหมือนกันซึ่งตู้ไดมะก็แน่นอนถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อยากเล่น พี วี พี เร็วๆก็เหมือนเคยแหละนะครับทุกคนก็สุ่มได้เนาะแล้วก็ ในจุดนี้คือถ้าเป็นผู้เล่นเก่านะครับอ่ะแนะนำแยกกันแล้วกันนะฮะถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ในจุดนี้นะครับมีตู้ไหนน่าสุ่มบ้างนะครับ ถ้าเพิ่งสมัคร ไอ ดี เลยผมว่าสุ่มตู้นี้ได้ Star Dash Summon นะครับแต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ที่ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นนะฮะตอนนี้ตู้ไหนน่าสุ่มบ้างคำตอบคือถ้าไม่ได้จะรีบเล่น พี วี พี จริงๆนะครับไม่ได้รีบเล่น พี วี พี จริงๆคือดองนะครับแต่ถ้าอยากรีบเล่น พี วี พี ก็เปิดตู้ไดมะนะครับ Super Saiyan สี่ Goku Super Saiyan สาม Vegeta มาจินคูเอาไว้ได้พวกนี้นะครับก็จบเกมเล่น พี วี พี ได้สบายมากนะฮะแต่ สำหรับผู้เล่นเก่านะครับสำหรับผู้เล่นเก่าทุกคนเนี่ยผมแนะนำเลยว่าคือดองเท่านั้นนะครับในจุดนี้เนาะไม่มีตู้ไหนดึงดูดใจไม่มีตู้ไหนคุ้มค่ากับเพชรเราในจุดนี้เลยนะครับและในช่วงที่เพชรหายากมากๆแล้วด้วยนะฮะและนี่ก็คือสุ่มดีไหมของอาทิตย์อีกสิบวันเท่านั้นจะ anniversary ก็ใครที่ดูชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ